เปลี่ยนคนให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ ช่วงนี้นะครับเราก็พบกับเราทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่หมอมาศไม้ประเสริฐและเป้พีระยุทธนะครับพร้อมกับเรื่องราวในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของหน้า แต่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ แต่ทำให้เราดูดีขึ้น ย้อนวัยขึ้นสัก สิบ ปีก็ถือว่าโอเค แล้วรวมถึงบางคนเนี่ยมีปัญหานะครับโครงสร้างของหน้าเนี่ยเกินความพอดีแล้วก็แก้ไขสัดส่วนให้มันเกิดความเรียกว่าฟังก์ชันให้ดูเป๊ะมากขึ้น
อืม
รวมถึงท่านผู้ชมทางบ้านบางท่าน
อืม อืม
ระหว่างที่ดูอยากเปลี่ยนแปลง แต่บางทีเนี่ยมันมี
เออ
question มันมีคำถามอยู่ในใจ แล้วอยากจะแก้ไขยังไงดี หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย ถ่ายรูปหน้าตรง หรือด้านข้างส่งมาแบบไม่ต้องแอปนะครับ ส่งมาที่เบอร์ไลน์อันนี้หรือว่าเบอร์โทรอันนี้นะครับ วันนี้เรานำเสนอในเรื่องราวของการเติมเต็มคือฟิลเลอร์ด้วย
อืม
แล้วก็สลายไขมันส่วนเกิน วันนี้เรามีภาพมาโชว์นะพี่หมอ ภาพที่เห็นทางภาพใหญ่สุดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ คุณสังเกตเลยว่าเป็นภาพเวลาที่มาก่อนมา หน้าตามันก็จะไม่ค่อย alert เพราะว่ามันมีปัญหาโครงสร้างของหน้าอยู่เล็กน้อยนะครับ บางทีเราอาจจะมองรู้สึกว่ามันไม่มีนะครับ เปลือกตามีไขมันเยอะ โหนกแก้มใหญ่นะครับ ไขมันที่หน้าเยอะ แล้วบางคนเนี่ยจมูกคนเอเชีย ฟังก์ชันไม่ค่อยได้ คางยังไม่เป๊ะนะครับ
อืม
แล้วมาดูภาพหลังจากมาเปลี่ยนแปลงมาให้เรา makeover สามถึงห้า วันนะครับ ดูภาพความสวยงามเกิดขึ้นในชีวิตแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืมอันนี้คือการฉีดสลายเปลือกตา
นะครับ อืม
นะครับก็คือก็ไม่มีอะไรมากก็คือเอายาเข้าไปบางคนถามอันตรายไหมกลัวไหมนะ
อืม
ว่ามันเอ่ออันนี้เราฉีดไปที่เปลือกตานะซึ่งมีชั้นไขมันอยู่เยอะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปในลูกตาไม่ได้อะไรเลยอยู่แค่ผิวๆเหมือนตัดสีตัดไฟเท่านั้นเองนะครับนะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ยาก็จะบวมเป่งอยู่สักระยะหนึ่งนะครับนะแล้วก็จะค่อยๆยุบตัวลงแล้วก็เนื้อเยื่อจะค่อยๆถูกสลายของมันออกไปเองนะครับนะแล้วนี่มีแถมดูให้ดูคางด้วยซึ่งเห็นไหมว่าหน้าตาเขาก็ดูแบบธรรมดามากเลยไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยนะครับแล้วก็
อืม อืม อืม
ฟิลเลอร์ก็เติมแต่งแป๊บเดียวแล้วก็ปั้นให้เป็นรูปเป็นทรงแล้วก็ทำให้ดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้น
อืม เขาเรียกว่าจัดทรงได้ง่ายขึ้นนะครับ
ใช่นี่คือภาพหลังจากทำหนึ่งชั่วโมงนะ
อืม
นะเราจะเห็นว่าตรงบริเวณเปลือกตาเนี่ยจะดูบวมเป่งออกมานะนี่คือยาที่ไปสลายเนื้อเยื่อตรงเปลือกตาตรงนั้น
อืม ครับ
โหนกแก้มก็จะดูแบบว่าดูบวมใหญ่กว่าเดิมนะเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่มีโหนกแก้มใหญ่ไม่ได้รูป
ใช่
ซึ่งเราเราเวลาเอามือจับเนี่ยมันยังเป็นเนื้อเยื่อมันไม่ใช่กระดูกนะครับถ้าเอามือกดลงไปแล้วเป็นกระดูกก็หมดสิทธิ์เลยเพราะเราต้องไปต่อกระดูกแล้วล่ะนะแต่
อืม เออ โหอันนั้นเรื่องใหญ่
แล้วคนนี้ก็จะเห็นว่าจมูกกับคางเขายังดูบวมๆอยู่หน่อยนึงนะครับนะซึ่งอันนี้เนี่ยคือหนึ่งชั่วโมงหลังจากทำแต่ว่าวันรุ่งขึ้นเขาสามารถไปทำงานได้ตามปกตินะครับนะแล้วก็เริ่มเข้าที่เข้าทางสลายจนเล็กจนสวยเนี่ยก็ประมาณสักสองอาทิตย์
อืม ครับ อืม อืม
อันนี้ก็คือภาพอีกครั้งหนึ่งก็คือหลังจากทำแล้วสองอาทิตย์เนี่ยเราลองมาดูทีละอันดีกว่าไหมดูหน้าตรงนะครับนะความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็น
อืม หน้าตรง อืม
ก็คือว่า
โหหน้าตรงนี้เปลี่ยนจริง
รูปกรอบหน้าของเขาเนี่ยได้รูปมากขึ้นนะจากภาพก่อนทำที่โหนกมันดูเป็นลอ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 นเนี่ยนะภาพจากหลังทำเราเห็นว่าหน้าเขาเป็นหน้ารูปไข่หน้ารูปไข่นี่ไม่ใช่หน้ารูปไข่คนละอันกัน
ๆอืม อืม อืม แล้วดูเปลือกตาใช่ไหมครับผู้ชมทางบ้านครับ สังเกตนะก็เปลี่ยน
เปลือกตาภาพหน้าตรงยังดูไม่ชัดแต่ที่ดูชัดคือคางถ้าดูด้านเอียง
อืม
สี่สิบห้า องศาสิ่งที่เราเห็นคือ
อืม
รูปจมูกดูสวยคางเนี่ยดูเห็นไหมเห็นออกมาชัดเจนเลยนะครับนะแล้วถ้าเป็นด้านข้าง
อืม
เก้าสิบ องศา
อืม
เราจะเห็นบริเวณเปลือกตาที่บวมเป่งห้อยเนี่ยดูเหมือนตาดุๆเนี่ย
อืม อืม
มันดูหวานขึ้นเพราะเปลือกตามันหลบเข้าไปข้างใน
อืม
แล้วจมูกที่มันดูเหมือนล้นขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ดูได้รูปขึ้น
อืม อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาเราใส่แกนมันจะไม่สามารถทำได้เนียนขนาดนี้มันจะดูชัดกว่านี้นะแต่อันนี้เนี่ยมันแต่งนิดๆหน่อยๆเนี่ยรูปจมูกเขาสวยขึ้นคางเนี่ยเห็นชัดเลยด้านข้างเนี่ยดูช้อยคือหน้าหวานขึ้น
อืม
และที่จะให้ดูอีกอันนึงคือโหนกแก้ม
จริงๆให้ดูแสงกระทบที่ตกลงที่โหนกแก้มของเขา
เออโหนกแก้มเนี่ยมันดูเหมือนห้อยล้ำออกมาแต่พอเราสลายส่วนเกินออกไปปุ๊บโหนกแก้มมันดูพอดีทำให้แก้มไม่ดูล้น
อืม ทีนี้มาดูภาพเรียงกันมาทั้งหมด สาม ภาพ
อืม
ก่อนแล้ววันทำหลังคือหลังจากทำเลยแหละหลังจากทำเสร็จหนึ่งชั่วโมง
อ่า อ่า
แล้วหลังจากนั้นมา follow up หนึ่งอาทิตย์นะเห็นไหมครับว่า
เออใช่เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะทำให้ใครหลาย ๆ คนนะครับตัดสินใจอยากจะมีมิติที่ดูดีขึ้นแบบนี้หลาย
เออ
ๆคน
อ่า
ทีนี้พี่หมออย่างเงี้ยอาจจะตัดสินใจได้เลยนะครับว่าเราควรจะแก้ไข
อะไร อืม
แต่อีกประเด็นหนึ่งเวลาที่ก้มหน้านิดนึง
อ่า ประเด็นอะไร
แล้วมันห้อยมันย้อย
อ่า
แล้วเวลาที่เราสัมผัสผิวแล้วผิวดูแลดูไม่กระชับไม่ firm
เออ
เราเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็มีนวัตกรรมการยกกระชับหน้ามี สองสาม แบบมีหลายแบบเยอะแยะ แต่ประเด็นหนึ่งที่คนกำลังติดกระแสมากคือการร้อยไหม
ใช่
แต่ร้อยไหมนี่มันก็จะมีการร้อยแบบละลาย
อืม
แล้วก็ร้อยแบบ สิบ ปี
อืม
แต่ทีนี้เรามาดูดีกว่าครับว่าโครงสร้างหน้าแบบไหนควรจะใช้ไหมแบบไหน วันนี้เรามีตัวอย่างการร้อยไหมแบบ
อ่า
สิบ ปี เหมาะสำหรับคนที่โครงหน้าหย่อนคล้อยเยอะๆ
อ่า
ถ้าใครนึกไม่ออกมองกระจกนะครับ หรือดูภาพนี้ฮะ
อ่า
ภาพฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นภาพที่โครงสร้างของหน้าเนี่ยหย่อนคล้อยเยอะ เห็นไหมครับว่าอะไรนะครับ
อืม
หย่อนคล้อยไม่พอทำให้เหนียงใต้คางมันห้อย
อันนี้ก็เป็นหลังจากเข้ามาทำได้กี่วันนะ
ประมาณ เจ็ด วัน
เจ็ดวันนะหน้าก็เข้าที่เข้าทางแล้วนะครับนะอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการการยกกระชับแบบทันทีนะซึ่งการพักฟื้นก็น้อยกว่านะครับนะเอาไปดูบทสัมภาษณ์ของพี่จ๋าเข้ากันนะครับ
เออ ครับ โอเคครับ ครับผม อ่าพี่จ๋าครับวันนี้พี่จ๋าได้ทำอะไรไปบ้างเอ่ยครับ ร้อยไหมแบบสิบปี
ร้อยไหมสิบปีถาวรค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็โครงสร้างของหน้าเป็นไงบ้างร้อยพี่จ๋าร้อยไปกี่วันแล้ว
สามวัน
สามวันทันอ่าทำการนะ ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะ
ใช
ตอนนี้ยังรู้สึกตึงๆอยู่ถูกต้องไหมครับ
่ ตึงๆตรงนี้ค่ะ
อ่าฮะ แต่ว่าหน้าดูเป็น V shape ขึ้น
โอเค
ขออนุญาตให้ดูหน้าณตอนนี้นะพี่จ๋า
ค่ะ
หน้าก่อนหน้านี้กับหน้าปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะครับ อันนี้ยังสังเกตว่ายังจะบวมอยู่นิดนึง แต่ดูแล้วก็ถือว่าดูบวมน้อย
ใช่ใช่ อืม
แต่ถ้าเทียบกับแบบนี้แล้วเนี่ย
อันเดิมเนาะ
ผิดเลย
อันนี้กับอันนั้น
ใช่ฮะ ชี้เลยครับพี่
อันนี้อันเดิมยังไม่ได้ทำอะไร
นี่เลยเออ ใช่ อันนี้อันใหม่
อันนี้ทำแล้วร้อยไหมค่ะถาวร
ใช่
ทำแล้วพอใจค่ะสวยมาก
อืม อ่าฮะ
ไม่เชื่อลองดูภาพเก่าแล้วก็ตอนที่ทำหลังจากสามวัน
ครับ
เป็นอย่างนี้เลย
ครับ คุ้มค่าไหมพี่จ๋า
พอใจคุ้มค่าค่ะ
เพราะว่าการไป ทำศัลยกรรมแบบตัดและเย็บเนี่ยอันตรายกว่า
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
อ๋อเป็นคนไม่ชอบอย่างนั้นอยู่แล้ว มาเจอแบบนี้ก็คิดว่าโอค่ะ
อ่า ครับครับ
โอเค
ครับขอบคุณมากครับพี่จ๋าครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นไหมเป็นไงบ้าง
โอ้โหเป็นไงครับผู้ชมทางบ้านเห็นแล้วรู้สึกเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย concern กลัวว่าหลังจากทำไปแล้วเนี่ยจะมีรอยแผลเป็นไหม พี่จ๋าเนี่ยเมื่อกี้เราพูดกันไปเลยว่ามีรอยแผลเป็นไหมพี่จ๋าให้เห็นนิดนึงเลยแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่า
อืม อ่า ใช่
process ขั้นตอนของรอยตรงนี้มันก็จะหายของมันเอง สามวันเนี่ยแผลก็สนิทติดกันเลย
อ่า
แล้วก็รูของที่ใส่ไหมเนี่ยมันเล็กน้อยมาก ถ้างั้นผู้ชมทางบ้านไม่ต้องไป concern หรือกังวล แล้วขอบอกนะว่าพี่จ๋าเนี่ยเป็นเคสหนึ่ง
อืม อืม
ที่คุณลูกอ่ะเชียร์เห็นไหมครับเห็นลูกเนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ยเมื่อกี้ที่ผู้ชมทางบ้านคงจะนึกได้กระโดดโลดเต้นนะครับเป็นคนที่ยุให้แม่ทำนะครับเพื่อให้เกิดการเขาเรียกว่าเข้าใจได้ง่ายขึ้นกลับมาดูภาพอีกรอบดีกว่า
อืม อืม เออ
ว่าก่อนทำกับหลังทำเจ็ดวันนะครับมาดูภาพพี่จ๋ากันอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับว่า
อืม อืม
อะไรเอ่ยที่ดูแปลดูเปลี่ยนไป
อืม
ตั้งแต่เรียกว่าบริเวณริมหางตานะครับริมหางตาเนี่ยดูยกขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงสร้างของไหมเนี่ยที่พี่หมอสอดไหมเข้าไปบริเวณตรงไหนนะหางตา
เออ ก็มันเป็นแบบนี้ฮะ นี่ ไม่ใช่เราใส่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นไปเลยตรงไหนห้อยเราก็เอามือ
ใช่ เออ
คือคนแค่ชอบอย่างนี้ไงชอบเอามือจับอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็อย่างเงี้ยบอกโอ้อย่างเงี้ยสวยไหมแล้วก็เป็นแทนนิ้วมือเลยไง
อืม อืม
แต่พอเรามือปล่อยมันก็ห้อยใช่ไหมแต่เราใส่ไหมปุ๊บพอเราปล่อยปุ๊บไหมยังอยู่ไง
อืม อืม
มันก็หน้าตึงเหมือนเดิม
ใช่ครับแล้วก็จุดที่มันเชื่อมโยงในการที่ดึงเนี่ยนะครับมันอยู่บริเวณใกล้ๆกับหางตาบริเวณตรงนี้
อืม อืม ตรงนี้อืม
แล้วทำให้ตรงนี้มันหางตามันขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้ชี้ขึ้นนะแต่ปลายของหางตามันก็ขยับขึ้นแล้วเหนียงใต้คาง
อืม ไม่ ไม่อย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราอายุมากขึ้นเนื้อมันโรยลงมาอย่างนี้ใช่ไหมพอเราดันขึ้นไปปุ๊บเนื้อตรงนี้มันก็ดันดันดันขึ้นไปมันทำให้ร่องใต้ตามันเต็มตื้นขึ้นดังนั้นเราเจอหลายเคสเลยนะที่มีร่องใต้ตาด้วยพอร้อยไหมเสร็จปุ๊บบางทีร่องใต้ตาตื้นขึ้น
ลวง อืม อืม อืม
แล้วก็เติมฟิลเลอร์นิดหน่อยเองไม่ต้องเปิดฟิลเลอร์เยอะอืม
แล้วดูเหนียงใต้คางของพี่จ๋าสิครับสังเกตกันดูอีกทีหนึ่งว่าข้างใต้คางทั้งหลายเนี่ยมันมี curve มากขึ้นมันหายแล้วมันลิฟต์ยกขึ้นทำให้ใครหลายๆคนนะรู้สึกประทับใจกับไหมสิบปีเยอะแล้วก็พี่จ๋าก็เป็นเรียกว่าแรงบันดาลใจกับใครหลายๆคนที่อยากจะมายกหน้าเลยเพราะว่าไม่ต้องกลัวเรื่องริ้วเรื่องรอยเรื่องการพักฟื้นไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืม อืม
และประเด็นต่อไปเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะใครหลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะตกลงถ้าเกิดเขาไม่เยอะขนาดนี้ล่ะอยากทำแบบไหนนะครับก็เป็นไหมลักษณะของไหมละลายนะครับแต่ไหมละลายเนี่ยนะครับไม่เอาใครแล้วขอเอาแม่มาโชว์ดีกว่านะครับว่าโครงสร้างของคนที่มีปัญหาหน้าแบบเนี้ยไม่เยอะแต่อยากทำอาอาจจะประมาณสักเก้าเดือนสิบเดือนหรือปีกว่าทำครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาดูภาพแม่เราดีกว่าว่าภาพก่อนหน้านี้เนี่ยสมัยก่อนแม่มีปัญหาแบบไหนเห็นแม่ไหมครับรูปเดี่ยวเวลาที่นั่งหางตาก็ตกนะครับแล้วโครงสร้างของหน้าข้างแก้มเนี่ยก็หย่อนคอยห้อยระยับที่แม่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ร้อยไหมละลายมาเรียกว่าปีละครั้งง่ายๆนะครับแม่ก็ร้อยไปประมาณ
อืม อืม อ่า อ่า อืม อืม เออ
สองสาม ครั้งแล้ว
เออ
นะครับโครงสร้างของหน้าหน้าแม่ก็กระชับขึ้น
อืม
ดูภาพทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่นั่งกันสามสาวสามวัยสามกาลเวลาแต่มาอยู่ณโมเมนต์เวลาเดียวกัน
อืม อืม
โครงสร้างของหน้าดูอ่อนดูผิวหน้าแม่ในวัย หก สิบเจ็ด นะครับหกสิบเจ็ด
อืม
ย่างจะจะก้าวสู่วัย หกสิบแปด เนี่ย
เออ
นะครับได้ทั้งฮอร์โมนในการชะลอวัยแบบศาสตร์ Anti Aging
ช่วยเยอะนะ
alert กลับมาอีกรอบหนึ่ง
เออช่วยเยอะไปดูคลิปวิดีโอประกอบใครอยากรู้ว่าทำยังไงไปดูเรื่อยๆได้เลยนะครับนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งคือจะเห็นว่าพอเขาใช้ไหมละลายก็ช่วยขึ้นมาระดับหนึ่งแหละ
อืม อ่ะ เออ อืม อืม
แล้วก็ประกอบกับมีการดูแลฮอร์โมนจากภายในมันก็ช่วย
อืม
firm ขึ้น firm ขึ้น firm ขึ้นคือถ้าเกิดเราดูแลตัวเองดีเนี่ยบางครั้งความหย่อนคล้อยเนี่ยมันน้อยมาก
อืม อืม
ซึ่งความหย่อนคล้อยน้อยๆเนี่ยบางทีไม่ควรจะไม่จำเป็นต้องไปทำเยอะไงก็ใช้แค่ไหมละลายง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วเวลาทำก็ไม่ต้องเอ่อกังกังวลไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานไม่รำคาญไม่บวมไม่อะไรมากอืม
อืม แล้วไม่เห็นไหมครับว่าเออไม่มีเลือดออกเลยนะครับเรียกว่าเป็นอะไรกลไกที่
เออ ซึมซึมเล็กหน่อย
ใช่เป็นการดูแลแบบอย่างลึกซึ้งนะครับดูแล้วตอนนี้กลับมาดูภาพปัจจุบันอีกทีหนึ่งเพราะภาพเมื่อกี้เป็นภาพที่ช่วงช่วงให้ดูก่อนหน้านี้เป็นภาพตอนปีใหม่มาดูภาพปัจจุบันแม่ก็เป็นโครงสร้างหน้าเนี่ยเรียกว่าดูเป๊ะดูดีเวลาถ่ายรูปองศามุมไหนก็ดูมีฟังก์ชันที่แบบว่าตายแล้วคนวัยหกสิบเจ็ด
อืม เออ อ่า เออ อืม
หกสิบแปด
คือตัวไหมละลายนี่นะครับนะที่เราเห็นการทำเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันก็เอ่อเป็นการใส่ไหมเข้าไปแล้วไหมก็จะไปกระตุ้นการสร้างอีลาสตินคอลลาเจนรอบๆดังนั้นแรงดึงเนี่ยไม่เยอะหรอกแต่จะเกิดก็ต่อเมื่อผิวมันมีเนื้อเยื่อหนาแน่นขึ้นมันเกิดความ
อืม
firm เกิดความกระชับขึ้นมันก็ค่อยๆลิฟต์ขึ้นไปซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ไม่เยอะไงคือเรามือแตะแตะนิดๆหน่อยๆแล้วรู้สึกว่าเออแค่นี้ก็พอแล้วอาจจะใช้ไหมละลายแต่ถ้าเกิดต้องการแรงอย่างนี้เลยแล้วเราไปใช้ไหมละลายเลยเพราะว่าคนไข้หลายคนเนี่ยบอกว่าโอ้ไม่เห็นขึ้นเลยแต่พอถ่ายรูปเนี่ยมันเห็นความแตกต่างแหละว่ามันดีขึ้นแน่ๆแต่ว่าถ้าต้องการเยอะมากๆขนาดนี้เลยใช้
อืม อืม สิบปี
ไหมสิบปีไปเลยดีกว่า
สิบปีตอบโจทย์ไปเลยนะครับแล้วก็ยิ่งคนที่วัยซิลิเนตนะครับอาจจะดูแลเรื่องฮอร์โมนเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปด้วยรวมๆกันหลายเรื่องมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผู้ชมทางบ้านพอดูรายการแล้วรู้สึกว่า
เออนะครับ ไม่แน่ใจ
เออ
ก็อาจจะ
อยากจะให้เราดีไซน์รูปหน้าเอ๊ะว่าหน้าแบบเราควรจะทำยังไงแก้ไขแบบไหนนะครับนี่ถ่ายรูปหน้าตรงกับด้านข้างนะครับห้ามแอปนะครับแล้วส่งรูปมาให้ที่ตามไลน์อันนี้อยากดู
อืม อืม แอปเออเออไม่เอาถ่ายรูปแบบไม่ส่งรูปถ่ายมาเอาหน้าจริงไม่ดีกว่าเหรอ
มาหาเลยนะครับที่
เออ
Smart Clinic นะครับเบอร์ที่ติดต่อด้านล่างนี้นะครับอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนานะครับอยู่ที่ห้าง Festival Walks นะครับแล้วรวมถึงนะครับใครที่นะครับดูอยากจะดูแลปัจจัยภายในคือฮอร์โมนฮอร์โมนติดต่อได้นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับกับสถานที่ที่อลังการที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับคือโครงการ
อืม อืม อ่า
The Royal Residence นะครับคุณต่อคุณเอนะครับให้เราได้เอื้อเฟื้อนะครับให้เราได้ใช้สถานที่ของแกนะครับเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นโครงการอัครสถานที่ที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณละเอียดอ่อนมากครับและใครที่อยากจะดูรายการย้อนหลังนะครับไปหาใน YouTube นะครับไปหาคำว่าเป้พีระยุทธหรือจะไปหาหมอมาศไม้ประเสริฐนะครับหรือ Anti Aging by หมอมาศนะครับหรือรายการที่เกี่ยวกับเป้พีระยุทธหรือหมอมาศไม้ประเสริฐไปวิวดูได้นะครับรวมถึง Facebook Smart Clinic เข้าไปหาใน
อืม
Google เลยนะครับก็จะเจอหรือแผนที่ที่อยู่ไปหาใน Google เจอแน่นอนครับกับ Smart Clinic นะครับแล้วก็เรื่องราวของ Makeover Design นะครับวันนี้นะครับเราทั้งสองต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้วติดต่อติดตามรายการของเราได้ใหม่นะครับณเวลาเดียวกันนี้นะครับแล้วก็
อืม
เราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับ Anti Aging รวมถึงการ Make Over Design รูปหน้านะครับให้ผู้ชมทางบ้านได้ศึกษาแล้วก็เก็บไปใช้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะครับ วันนี้เราทั้งสองลาไปเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ